อ้วน
อ๋อ
ความอ้วนนี่ก็ ช่วงนี้กินเยอะโควิดกินเยอะ
อ๋อ
เนาะ นี่เป็นตัว12,000มีปลั๊กไหมเรามีปลั๊กรองไหม
มีครับมี
มีใช่ไหม
เดี๋ยวเอาให้
อันนี้สวัสดีครับอันนี้เป็น JPX 12000 BTU นะครับ มาส่งลูกค้าที่นครปฐม นะครับ มาส่งพี่บอลซูมบรรยากาศหน่อย บ่อกุ้งเลยครับ คราวนี้ ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยน้อง เลือกใช้ JPX นะครับ ผมก็เอามาส่งให้เลย ถึงที่เลย เรา unbox กันเลยนะก็ ใช่ครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวมีไลน์พี่แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มาคุยกับช่างเลย
โทรหาพี่เลย
โทรหาช่างเลย
เดี๋ยวพี่วัดส่งทีมช่างมาดูแลให้
อ๋อครับได้ครับ
คราวนี้เนี่ย ต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือว่า หนึ่งระบบการหลังการขายผมดี
ครับ นี่ผมก็ศึกษาหลายยี่ห้อมากว่าจะตัดสินซื้อยี่ห้อนี้
ราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่ว่าเรามีบริการ
สูงกว่ายี่ห้ออื่น
ดูแลส่งทีมช่างเข้ามาดูแลให้
ครับ
คราวนี้เนี่ยตัวนี้ก็คือชุด ติดตั้งหน้าต่างเราแย
ชุดบัน ชุดต่าง
กออกมาก่อนเนาะ อันนี้น้องใช้เป็น JPX ขนาด 12000 BTU นะครับ คราวนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย อันนี้เปิด inbox เลย คราวนี้เนี่ยตัว 9,000 BTU เนี่ยนะครับ จนถึงตัวไซส์ 15,000 BTU จะขนาดเท่ากันหมดเลย
อ๋อขนาดตัว
ใช่ใช่ใช่พี่วันถ่ายด้านหลังนิดหนึ่งฮะนี่
ตัวเท่ากันหมดเลย
15,000 9,000 12,000 ไซส์จะขนาดเท่ากันแต่แตกต่างกันที่กำลังลมแล้วก็ตัวของคอมเพรสเซอร์
อ๋อ ตัวคอมเพรสเซอร์มันต่างกัน
ซึ่งถ้าเกิดว่า 12,000 BTU อ่ะ มันจะได้พื้นที่อยู่ที่15ตารางเมตร
15ตารางเมตร
ใช่ที่เห็นผลความเย็นนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า เรามีชุดกล่องลมบล็อกลม ก็เย็นเทียบเท่าแอร์บ้าน ต่างจากยี่ห้ออื่นที่ ไม่มีชุดกล่องบล็อกลม
อืม
ยี่ห้ออื่นคือเย็นเฉพาะลมที่โดน แล้วยี่ห้ออื่นอ่ะ ระยะแรงลมอ่ะ จะเย็นแค่ประมาณความแรงของลมก็จะแค่ประมาณสัก2 เมตรเต็มที่แต่นี่6 เมตร
6 เมตรครับ
ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่า ลมมันแรงเกินไป เดี๋ยวเรา เปลี่ยน speed ได้ คราวนี้ปุ๊บนี่นะ อุปกรณ์มันจะเก็บไว้ข้างในนี้ปุ๊บดึงออกมาครับอย่างนี้เลย
อ๋อ
ดึงเลย ภายในตัวของตัวเครื่องเขาเนี่ยเขาจะมีชุดแถมแค่ เฉพาะ1ท่ออย่างเดียว
ครับ
คราวนี้น้องฝาก inbox ชุด2ท่อมาด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดชุด2ท่อดูเดี๋ยวพี่จะสาธิตวิธีการใส่ให้ดูนะ
เอาวันนี้ไหม
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวมาใกล้ๆเลย คราวนี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวจะกั้นห้องใช่ไหม
เดี๋ยวผมกันเองทำเองนะ
ก็ได้ถึงพื้นที่สัก15
ประมาณเนี่ยประมาณเท่าไหร่3 คูณ 3ประมาณสัก9ตารางเมตร
9จากอ๋อ9ตารางเมตรสบายครับสบาย
เก้า ผมคำนวณมาทีแรกก็จะสั่ง9,000
ดีแล้วล่ะที่
BTU ผมคำนวณว่าเดี๋ยวเผื่อแบบ ทำห้องใหญ่ห้องเล็กก็
ใช่ใช่ใช่เผื่อ
เอาไซส์ประมาณ12,000 BTU ดีกว่า
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งคือหลังคาเราเนี่ยมันไม่มีฉนวนปิดไง
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
15,000 9,000 BTU
แต่ว่าเลือกตัวไซส์ที่มันเป็นสัก12,000ดีกว่า
ผมก็คิดดู
กำลังนะแล้วแต่ความเหมาะสมแหละจริงๆแล้ว
กำลัง
แต่ตัวของตัว body มันเท่ากันหมดนะ
ครับ
แตกต่างกันที่แรงลมกับตัว
แรงลม
แรงลมของตัวที่มันขับออกแล้วก็ ตัวกำลังมอเตอร์แล้วก็ตัวกำลังมอเตอร์ล่างแล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์คราวนี้อย่างนี้ครับง่ายๆเลยเราหมุนอย่างนี้ เข้าไปอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เห็นไหมครับ เขาบอกว่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ยไม่ต้องติดตั้ง เหมือนแอร์บ้าน เพียงแค่ว่าเราแค่ประกอบแค่นั้นเอง ซึ่งน้องตอนแรกน้องจะบอกว่าจะส่งมาให้ทาง Inter Express น้องบอกเอ้ยอยากให้พี่วัดมาช่วยแนะนำหน่อยนึง
ใช่ว่าพอดีถึงบางทีไม่เข้าใจอะไรเดี๋ยวจะถามได้
คราวนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย คราวนี้เนี่ย หนึ่งเลยคือหนึ่งคือ
เป็นอะไรไป
มีไลน์พี่แล้ว มีปัญหาติดต่อพี่วัดโดยตรงเลย เดี๋ยวพี่วัดกับบริษัทคุณอั๋น จะส่งทีมงานเข้ามารับเครื่องไปดูแลซ่อมให้
อ๋อ อ๋อครับผม
ภายในระยะเวลาประกัน
ครับ
ซึ่งบอกว่าของยี่ห้อ JPX เนี่ยมีอะไหล่ทุกชิ้นต่างจากยี่ห้ออื่นที่
ครับ
ซื้อไปแล้วมันไม่มีอะไรคราวนี้พอไม่มีอะไรแล้วไงไหม พอไม่มีอะไรก็เท่ากับว่าเกิดเราใช้ไปสักมา2 ปีอย่างเงี้ย
พังนะ
แผงคอยรั่วอย่างเงี้ย แล้วไม่มีอะไร
เปลี่ยนยากซ่อมยากนะ
ก็เท่ากับว่าเราทิ้งแอร์ตัวนั้นไปเลย แต่ว่า อย่างเนี้ยเขามีอะไรหมดเลยแผงคอยเย็นแผงคอยร้อนดูแลให้แต่จริงๆแล้ว อายุการใช้งานอ่ะ ของตัวแบรนด์สินค้า มัน5 ปี up อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือติดต่อประสานงานได้อย่างรวดเร็ว
ได้ตลอด
คราวนี้ปลั๊กผมแนะนำโอเคมีปลั๊กแบบนี้แล้วนะพี่บอลครับนี่ดู อย่างน้อยก็ต้องใช้เป็นปลั๊กแบบนี้ นะครับสายเบอร์ 2.5 ขึ้นไปนะครับ คราวนี้เนี่ย เริ่มเปิดแล้ว นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ดูตรงนี้เลย speed พัดลม นะครับ อันนี้ medium เองนะ
อืม
อันนี้ low ขออนุญาตดึงนะจะได้เห็นชัดๆนะ
เอาดึงออก
โอเคเห็นชัดแล้ว เดี๋ยวรบกวนพี่บอลมาซูมนิดหนึ่ง อันนี้ speed low นะ
ครับ
เดี๋ยวหันไปให้ทางนู้นดีกว่าทางนู้นจะได้เย็นๆเผื่อจะได้ หันแบบคร่าวๆนะ ตอนนี้ดูนะ speed auto คืออัตโนมัติ นะครับ High แล้ว High แล้ว เริ่มออกอย่างความเย็น
เริ่ม
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะครับ
อันนี้คือลมปกติเลยเบาเบากว่านี้ไม่ได้ละ
ได้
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 เออเบา
เดี๋ยวผมจะใส่ขออนุญาตใส่รีโมทให้นิดหนึ่ง
มาครับ
มีรีโมทอยู่ อย่าลืม add ID Line ตรงนี้ด้วยมี2ไลน์เลย
มีสองลายเลย
อันนี้ไลน์บริษัทโดยตรงถึงพี่วัดก็ถึงบริษัทโดยตรงเหมือนกัน
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยลองมายืนตรงนี้ลองมายืนดูตรงนี้ดู เย็นไง
มีเด็กอ่อนไง มีลูกอ่อน
แล้วความเย็นแล้วตอนเนี้ยเราเปิดที่โล่งลองดูความเย็น
ครับ
เป็นไงบ้าง แต่ถ้าอยู่ในที่แคบเย็นมากกว่านี้อีก นี่ขนาดนี่แค่นี้นะ นี่ปุ๊บเนี่ยลงมาถึงนี่เลยครับ ลองไม่เห็นเลย
เนี่ย
ถึงไหม นี่เปิดในที่โล่งเย็นอย่างเงี้ย แล้วคิดดูแล้วถ้าเราเปิดในที่
ห้องแคบ
ในห้องอ่ะ มันก็เย็นอย่างที่เราตั้งอะครับ
ครับ
อุณหภูมิที่เราตั้งก็แล้วแต่ชอบเลย ลองเซ็ตที่ 25 องศาดูก่อนก็ได้ นะครับ คือ ที่ผมแนะนำตัวนี้คือ JPX กับการบริการหลังการขายก็ดีที่สุด ครับ ติดต่อไม่ต้องเหนื่อยหรอกครับบางทีจะปรึกษาอะไรเนี่ย รวดเร็ว คราวนี้นี่ครับ ลดอุณหภูมิ เร่งอุณหภูมิ นะครับ auto
ออโต้
อัตโนมัติ high เมื่อกี้น้องบอกว่าแรงไปใช่ไหม
แรงไป
อ่ะแรงไปเปลี่ยนเป็นสัก low
โอ้ นี่คือมันเบา
เสียงถามเสียงเลย นี่12,000 BTU เสียงเป็นไงบ้างฮะ
นิ่งนะ
ดังไหมอ่ะถามจริงๆเลยดังไหม
ก็ ถามว่าก็พอๆกับพัดลมอ่ะ
พอไหม
ก็พอ
พี่
พอนะ
บอลเสียงเป็นไงบ้าง
ผมว่าเงียบนะเงียบเผลอ
พี่บอลลองมาสัมผัสความ
เผลอๆจะเงียบกว่าแอร์บ้านด้วยนะ
พี่บอลลองมาสัมผัสความเย็นด้านหน้าดู
อืม
อันนี้ speed ของพัดลม เป็นไง
เจ๋วเลย
คราวนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยคร่าวๆหมดมันก็ไม่มีอะไรมากครับ
อันนี้คือการตั้งเวลาเหรอครับ
ก็มี ใช่อันนี้คือการตั้งเวลาก็คือ เช่นสมมุติว่า น้องต้องการที่จะให้มันปิด2 ชั่วโมง
อ๋อ
นะครับ หนึ่งคือกดที่ timer ไว้ก่อนเลย
อ่าลอง timer นะ
ใช่เสร็จแล้วก็กดเร่งขึ้นเร่งลง อันนี้2 ชั่วโมงปิดเองอัตโนมัติ นะครับ3 ชั่วโมงปิดเองอัตโนมัติ
อ๋อ
ถ้าเราจะยกเลิกโหมดนี้กดตรงนี้
กด
แล้วกด timer ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ปิดเลย
ให้มันปิดเพราะงั้นถ้าเกิดปุ่ม timer มันขึ้น
อ๋อมี แล้วตัวนี้นะครับ
sleep คือการตั้ง อุณหภูมิอัตโนมัติเวลาเรานอน
อ๋อ
บางทีกลางคืนอ่ะมันหนาวเกินไป
คือปรับอากาศด้วยอัตโนมัติ
เดี๋ยวมันจะเซตค่าของ temp ในห้องเองโดยอัตโนมัติ
แล้วตัวนี้ครับ
สวิงครับ เห็นอันนี้เห็นสวิงไหม
อ๋อคือแบบจะได้ไม่ต้องใส่ไปใส่มาอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วแต่บางทีเนี่ย เราต้องการที่จะให้มัน ล็อกสวิง
ล็อก
ปุ๊บ
อ๋อ
ล็อกสวิงเลย สังเกตดูในข้อดีมันคืออย่างนี้คือ หน้ากาก สลับเองได้ เผื่อว่าจะใช้กับเต็นท์ข้างนอกเผื่อเราจะกางเต็นท์ข้างนอก
เอาความเย็นอย่างเดียวเข้าข้างใน
เราเอาเข้าไปเฉพาะกล่องลมมันอย่างเดียว เอาเข้าไปเฉพาะท่อลมอย่างเดียว อันนี้ใช้งานเอาดอบางทีแบบใช้เอาดอบางทีมัน เราอยากจะนอนข้างนอกใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาเต็นท์มากาง หรือว่าเราก็กั้นเป็นพื้นที่แล้วก็เอาเข้าเฉพาะท่อลมเย็นเข้าไป ซึ่งท่อลมเนี่ยถ้ามันสั้นเกินไปต่อได้
ครับ
นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยปุ๊บเราจะ เปลี่ยนคืนดึง สลับ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยพออันนี้ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะส่งวิดีโอการติดตั้งให้นะ
ครับผมได้
คราวนี้เบื้องต้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยณตรงนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย อะไหล่ทุกชิ้นมีหมด มี spare มี part หมดนะครับ ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง จุกน้ำพี่บอลครับ แอร์เคลื่อนที่ไม่ต้องปล่อยท่อน้ำทิ้ง
อ๋อไม่ต้องปล่อย มันไม่เหมือนแอร์บ้าน
ไม่ต้องมันใช้ระบบการนำน้ำไประบายความร้อนของตัวแผงคอยล์ร้อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องปล่อยท่อน้ำทิ้งเพราะ และยิ่งมันมีน้ำแอร์มันยิ่งเย็นมากขึ้น แล้วน้ำมันระเหยเอง เราไม่ต้องมาต่อท่อทิ้งมันเกะกะ แต่ 1 เดือน ควรจะเปิดจุก ตรงนี้ครั้งหนึ่งครับ เห็นจุกไหม
นะ เปิดทิ้งมาเปิด
เปิดทิ้งระบาย
เอาน้ำ
ขี้ตะไคร่ด้านใน
ต้องล้างยังไงครับ
ไม่ครับแค่เปิดจุกออกมา
อ๋อแล้วแบบแผงคอยร้อนนี่ต้องล้าง
แผ่นกรอง
แผ่นกรอง
ถอดล้างอาทิตย์ละครั้ง
อ๋ออาทิตย์ละครั้งนะครับ
ใช่ดึงนี้ออกมาแล้วก็ดึงอย่างนี้ออกมานะครับ
แค่ล้างแค่สองตัวนี้ก็พอ
แค่นั้นพอแล้วคราวนี้พอ1 ปีปุ๊บเดี๋ยวทักหาผมส่งวิดีโอการล้างให้
ครับ
ก็จะต้องขันน็อต
อ่า
ดึงนี้ออกมาขันน็อตด้านหน้า แค่นั้นเอง
ประมาณ1 ปี
1 ปี
โอ้กว่าจะถึงปีนี้
สังเกต
<laughs> เดี๋ยวไปโทรหาช่าง
ดูว่า JPX เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ล้างง่ายที่สุดของนาแอร์เคลื่อนที่แล้ว
ใช่
บางทีเราไปดูยี่ห้ออื่นบางทีแผงฟอยวี แผงวีฟินติดกันพวกนั้น
ต้องรื้อต้องอะไรต้องล้าง
หรือล้างยากครับพวกนั้นแต่ JPX นี่เปิดฝามาเห็นแผงคอยร้อนคอยเย็น
อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้ เดือนหนึ่งใช่ไหม
ประมาณเดือนหนึ่งอะฮะ
ค่อยมาถอด
เปิดจุกระบายน้ำทิ้งมาทีเพื่อไม่ให้มันมีขี้ตะไคร่ข้างในไง
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องฉีดน้ำอะไรเลย
ไม่ต้องครับไม่ต้องแต่แผ่นกรองเนี่ยเราถอดเราให้เราถอดมาล้าง
อ๋อ อ่าครับได้
นะครับมันจะมีแล้วมันจะสกปรกยากเพราะว่าอะไรไหม เพราะมันมีแผ่นกรองทั้งคอยเย็นและคอยร้อน ยี่ห้ออื่นบางทีไม่มีแผ่นกรองของตัวคอยร้อนนะ มันเหมือนแอร์บ้านครับพี่บอลแอร์บ้านบางทีแผ่นกรองคอยร้อนไม่มีแต่นี่เขามีแผ่นกรองคอยร้อนไง เพราะฉะนั้นการสกปรกมันก็จะยาก แต่เราก็คือเน้นล้างก็คือว่าสักเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ดูตามความเหมาะสมใช้สายตาดูเอา
ครับ อ่า
ว่ามันมีการสกปรกไหม
แล้ว ภายใน1 อาทิตย์นะครับ
น่ะแล้วเราก็แค่ถอดล้างแค่นั้นเองคราวนี้เรามาดูชุดนี้ ชุดนี้ที่เป็นไฮไลท์สำคัญเลย นะครับ คราวนี้เนี่ยชุดเนี้ย รบกวนแกะ ชุดนี้เป็นชุดกล่องลม ถามว่า มีไว้ทำอะไร ตัวนี้มันเป็นที่ มันเป็นความแตกต่างระหว่างยี่ห้ออื่น คือ ถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยพี่บอลหานิ่งๆอะ ถ้ายี่ห้ออื่นบางทีเขาทำเห็นเขาทำกล่องลมกันเองไหม
ผมอันนั้นไม่เห็นผมเห็นแค่ JPX
แต่เรามี
แต่ผมไม่ค่อยเห็นนะว่ายี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออื่นบางทีทำกล่องลมไม่ใช่มาจากโรงงาน แต่นี่เรามาจากทางโรงงานเลยครับ คราวนี้เนี่ย ภายในกล่องลม เขาเรียกว่าเซ็ต บล็อกอากาศ ทำไมเราต้องมีเซ็ตบล็อกอากาศตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นช่วยทำให้แอร์เย็นขึ้น ไม่มีการสูญเสียอากาศ นะครับ แอร์ตัวนี้มันจะเป็นระบบ 2 ท่อนะครับ ตัวนี้ คราวนี้เห็นแผ่นสไลด์นะ2อันแล้วไหม
อ่าทางสไลด์
คราวนี้เก็บมารวมกันไว้ก่อนยังไม่ทำห้องใช่ไหม
ยังครับ
คราวนี้เนี่ย จะดูเลยนะฮะใน box set ของตัวกล่องนะฮะหนึ่งคือมีแผ่นสไลด์หนึ่งอันแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้ ถามว่าแอร์เย็นไหมแอร์ก็เย็นแต่สู้มีตัวนี้ไม่ได้ ถ้ามีตัวนี้เสริม ความเย็นมันจะเก็บอยู่ในห้อง ไม่ถูกนำออกไปทิ้ง แอร์ข้อเสียแอร์เคลื่อนที่คือมันมีการนำอากาศในห้องออกไปทิ้ง มันก็เลยทำให้แอร์เคลื่อนที่ไม่เย็นฉ่ำคราวนี้เนี่ยเราก็จะมีชุด box set ตัวนี้ คราวนี้การประกอบคืออย่างนี้ นะครับ การประกอบนี่ ให้ดู คร่าวๆเลย เป็นลักษณะแบบนี้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะ ประกอบให้ดูนะครับ พี่บอลครับเดี๋ยวรบกวนหันนี้
เอาตัวดูดอากาศมันก็เข้าทางนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว คราวนี้เนี่ยเราต้องหันอย่างนี้ครับ นะครับหันอย่างนี้ เสร็จแล้วนับจากช่องบน นะครับ แล้วก็ นะเห็นนะนับจากช่องล่างฮะ
อ่าเข้ามา
นะครับ ช่องบนนี่คือช่องที่2แค่อาจจะต้องดึงโฟมออกมา แล้วก็แค่ดันเข้าไป ปึ๊บ พอดีต้องดึงต้องยกโฟมออกมานิดหนึ่ง พอดีติดโฟมอยู่เดี๋ยวผมรบกวน น้อง
ได้ครับได้ครับ
ดึง โฟมนี่ไหนอ่ะดึงโฟมออกครับ โอเค นะครับ ไม่เป็นไรพี่บอลปล่อยไว้ปล่อยไว้ก่อนเลย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยต่อใหม่ก็ได้
คราวนี้อย่างนี้ อย่างนี้เลย ดูช่องที่2ไว้เป็นหลัก นะครับ อันนี้เอาไว้ที่สุดเลย นะครับ เสร็จแล้ว เอียงเครื่อง นะครับ
ได้
มือไปโดนด้านบน แล้วก็กดลงไป
ได้ไหม
โอเค
มันยังไม่เข้าอ่ะ
ใช่ไม่เป็นไร เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนไหม เข้าแล้วแค่นี้
ใช่ครับ
คราวนี้ เป็นชุด2ท่อแล้วเห็นไหม
อันนี้เป็นตัวดูดอากาศเข้ามาข้างนอก
ได้ คราวนี้ดูนี่นะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ แสดงว่า มันไม่เย็น มือเราไปโดนปุ่มฟังก์ชัน
ต้อง
บางทีมือเราไปเผลอโดนตรงฟังก์ชันปุ๊บ
กดออก
มันขึ้นอย่างนี้เลย
อ๋อ
เพราะงั้นไล่กดที่ปุ่มฟังก์ชัน อันนี้ไม่ใช่ นี่ต้องเป็นอย่างนี้ครับ cooling
cooling ถึงจะปกติ
คราวนี้ปกติแล้ว คราวนี้เมื่อกี้มือเรากดปิดไปใช่ไหม
ใช่ไปกดโดน
คอมเพรสเซอร์ไม่เดิน
เข้า อ๋อ
รอ3 นาที
อ๋อเราสาม
เรามาคุยกันเรื่องตรงนี้ต่อ คราวนี้เนี่ย ที่ใส่กล่องนะ
อ่า
คราวนี้ น้องจะเอาออกใช่ไหม
ครับ
น้องก็แค่
กดลง
กดลงไป แล้วก็ดึงออกมา
เดี๋ยวออกมา
แล้วก็ถึงล้างแผ่นกรองได้ คราวนี้มันจะบล็อกอากาศ กล่องลมตัวนี้เป็นกล่องตัวทำที่ออกแบบดีไซน์มาใหม่
อืม
นะครับคราวนี้เนี่ย แค่นี้เลย แค่นี้เลย อย่างนี้เลย นะครับนี่นะ ปุ๊บ หมุนนี้เข้าไป แล้วเสร็จแล้วปั๊บดูครับมันจะเป็นสลักเห็นไหม
อืม
สลัก
อ๋อแล้วจะใส่สลัก
เดี๋ยวกดรับรบกวนจับให้พี่นิดนึง
ครับครับ
ดูไล่สลักให้ดี เห็นไหมเข้าแล้วไหม
ครับ
ปุ๊บบิด เสร็จแล้ว
อันนี้
คราวนี้มันจะเป็น1ท่อแล้วนะ
ครับ
เห็นไหม คราวนี้ไอ้ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นปากเป็ดที่ออกทางออกเดี๋ยวพี่ส่งคลิปวิดีโอให้ดู
ครับ
นะครับ อันนี้รวมไว้อย่าให้หาย คราวนี้ ตัวนี้ เราก็หมุนแค่นี้เข้าไป ถ้าท่อมันสั้นเกินไปสั่งเพิ่มได้
ครับ
ถ้าท่อมันชำรุดขาดมีอะไรหมด
ครับ
นะครับเป็นแค่นี้แหละครับชุด2ท่อ
อืม
มันก็จะเป็นออกเป็นลักษณะที่ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ยันขึ้นออกไปอย่างนี้ เดี๋ยวรอทำห้องเสร็จแล้ว
อ่า
คุยกับพี่อีกทีหนึ่ง เริ่มต้นแค่นี้
ครับ
จบขั้นตอน มีอะไรสงสัยไหม
ก็ไม่มีครับไม่มีผมใส่ตรงนี้แหละ
ให้นี่ให้ตรงนี้เย็น เห็นตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เดินใช่ไหม
อ่า
3 นาทีครับ
3 นาทีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ
เดี๋ยว3ไม่ต้องการจะ3 นาทีเดี๋ยวคอมมันจะเดินเอง ตอนนี้ตั้งสัก25 องศาก็ได้
นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเย็นเกินไป
ครับตัวเช็คออก
อ๋อ มีหมวดอะไรสงสัยไหม
ก็อธิบายให้ใหม่ได้ไหม
ได้
อ่า
คราวนี้ อันนี้คือ สวิงครับ
สวิงนะข้างหน้า
อันนี้คือปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ
กลางคืนนะ
ใช่
ตอนรับนะ
อันนี้คือ speed พัดลมซึ่งเป็นระบบสัมผัส แรงไปเป็น medium นะครับ
เนี่ย
อันนี้ low
ลง
แต่แค่นี้เสียงก็ไม่ดังเลยขนาด high ยังไม่ดังเลย นะครับ อันนี้เป็น auto
auto
คือ auto คืออะไร คือปรับ speed พัดลมโดยอัตโนมัติ ตามอุณหภูมิในห้องเรา
ครับ
เช่นพออุณหภูมิมันเริ่มจะได้อย่างที่เราตั้งคือ25 องศาปั๊บมันจะเริ่ม drop speed พัดลมเอง auto แต่ถ้าเกิดว่าน้องรำคาญ ก็ ให้ ล็อก speed เอาเลย
ล็อกเรียงแบบ
ใช่
อัตโนมัติเลย
อันนี้คือความเย็น ในห้อง
บวกลบนะ
ใช่บวกลบแต่ปกติแล้วก็จะอยู่ที่25 องศาในการใช้งาน โหมดฟังก์ชันนี่คือโหมดต่างประเทศเราไม่ต้องไปยุ่งมัน
อ๋อก็เผื่อถ้าเผื่อไปโดนเอา
นะครับ ถ้าเกิดไปโดนมันคอมเพรสเซอร์มันจะตัด
ตัดเนาะ
แต่มันจะให้สังเกตดูดีๆคือมันจะขึ้น heating cooling
อ่า
cooling นี่คือโหมดใช้งาน heating นี่คือเป็นโหมดสำหรับการรองรับสเปคของต่างประเทศ ไม่ต้องไปสนใจมัน
อ๋อ ให้มันเป็น cooling ก็พอนะ
ใช่ คราวนี้เนี่ย timer ที่พี่คุยแล้วตั้งเวลา
ตั้งเวลาครับ
power คือเปิดปิด
เปิดปิด
นะครับ
โอเค
คราวนี้เนี่ย เราจะไม่ใช้ให้มันเป็นแอร์ตอนนี้มันเป็นแอร์อยู่
อืม
สังเกตคือเวลาที่แอร์ทำงาน ความเย็นออกข้างหลังพัดลมข้างหลังออกด้วย
ใช่ใช่
นะครับ ให้ เร่งไปที่ 30 มันจะกลายเป็นพัดลมอย่างเดียว
อ๋อมันไม่ได้เป็นแอร์อะไรนะ
ตอนนี้มันจะไม่เป็นแอร์ก็คือเราใช้เป็นพัดลมเอา
อ๋อเข้าไม่ได้
ใช้เป็นพัดลมก็ได้คือในตัวเดียวกันมีทั้งพัดลมแล้วก็มีทั้งแอร์
อ๋อให้เร่งไปที่30
ใช่แต่ของ JPX เป็นวิธีการต้องเร่งเป็นที่ 30 ต้องการให้มันเย็นกลับมาตอนนี้เห็นไหมไม่เย็นแล้วเห็นไหม
อ๋อ ครับ
ต้องการให้มันเย็นกลับมาปั๊บลดลง คราวนี้ ตอนนี้คอมยังไม่เดินนะ3 นาที
แล้วถ้าประมาณ29องศาเนี่ยมันยังเป็นแอร์อยู่ไหม
29 องศาอยู่ที่อุณหภูมิครับ
อ๋ออุณหภูมิใช่ไหม
อยู่ที่อุณหภูมิในห้อง
อ่า
ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เย็นมากก็อาจจะลองตั้งสัก 27 องศาดูก่อน
อ่า แต่ว่ามัน
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ที่27องศา
ไม่ตัดเป็นพัดลมใช่ไหมครับ
ไม่ตัดครับ
อ๋อไม่ตัด
ไม่ตัด
ถ้าเป็น30อย่างเดียวจะเดิน
ต้อง 30ถึงตัด ถ้าเกิดว่าบางทีบางคนก็ตั้งคืออยากใช้ประหยัดไฟด้วยอะไรด้วยก็ตั้ง27แต่แอร์ก็เดินแป๊บเดียวนะ
ครับ
อันนี้คือแล้วแต่น้องจะชอบอ่ะ
อันนี้สมมติว่าตัดทีนึงเนี่ยเราต้องรอ3 นาที
3 นาทีครับ
ถึงคอมจะได้เดิน
ใช่ถึงคอมจะเดินแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเสียบปลั๊กเลยปุ๊บเริ่มเปิดใช้งานเลยปั๊บคอมเพรสเซอร์เดินเลยแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเวลาที่คอมเพรสเซอร์มันตัดปุ๊บเนี่ยกว่าจะเดินอีกทีคือ3
อ๋อ
นาที
3 นาที
ที่นี่มีปัญหาเรื่องไฟตกไหม
ก็มันมีกับบางครั้งครับแต่ไม่ตก
ไฟไม่พอไฟตกไม่ต้องตกใจ อาการคือไฟตก ด้านหลังพัดลมจะ มีลม แต่ลมจะไม่ร้อน แสดงว่าช่วงนั้นไฟอาจจะตก คอมเกิด การ protect ตัวเองป้องกัน พอมันกลับเข้ามาใหม่ มันก็จะเย็นปกติ
แล้วก็ข้างล่างก็ร้อน
ใช่มันก็จะกลับมาร้อนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้เอ๊ะพี่วัดทำไมของผมมีพัดลมลมออกแต่ทำไมมันไม่เดินเลยอ่ะ
มันไม่ร้อนมันคอมมันไม่เดิน
แสดงว่าตอนนั้นไฟมันตกซึ่งโอกาสจะตกพี่บอลดูอย่างเงี้ยโอกาสตกมีไหมเนี่ย
มีโหดูดิ
มีครับมันกับบางทีไฟตัดว่าเขาใช้
บ่อกุ้ง
แรงไฟเยอะ
กี่บ่อเนี่ยโห
เขาใช้ไฟเยอะทางฟาร์มมีไฟ
อ๋อ เพราะงั้นไม่ต้องไป worry มัน
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมว่าถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวแจ้งผม อาการนี้คือการคอมเพรสเซอร์ตัด cooling กะพริบ ครับ cooling กะพริบนี่คือคอมตัด
อ่าครับ
พอ3 นาทีแล้วจะต่อ
อ๋อถ้านิ่งก็คือ
ถ้านี่คือคอมเดิน
ความเดินนะเนี่ย
ใช่กระพริบกระพริบนี่คือคอมเพรสเซอร์ตัด
อ๋อโอเค
คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งวิธีการติดตั้งให้ เนาะ
ครับ
ว่าติดตั้งยังไงอะไรยังไงในไลน์อีกทีทักพี่อีกทีหนึงเดี๋ยวอาจจะงง เดี๋ยวจะได้ส่งให้แต่ก็ไม่มีอะไรนะนี่ก็มี
ก็แค่นี้ครับเข้าใจ
แค่เองแล้วไอ้ตัวแผ่นนี้ก็เป็นแผ่นที่เอามาประกบกันแล้วก็
แล้วก็
มาติดที่หน้าต่างตามรูปแล้วก็มีข้อต่อใส่ส่วนข้อต่อก็ใช้วิธีการหมุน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 เอาแค่นั้นเอง
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ